อ่าบาย มาคนเก่งลงมาแล้ว มีข้างล่างนี่นะ เฮ้ชื่อ สูงไหมอ่ะ มาคนเก่งลงมาแล้ว
มันจับมือ
เย็นไหมเย็นมากเลย สุดๆ อุ้ย เก็บ อ้าวเข้าไง เข้าทางนู้นหรือเปล่าเตี่ย เข้าทางนู้นหรือเปล่า
ไปดูก่อน ใช่ไหมไม่ใช่ไหมนะที่มีคน
นี่นี่เข้าทางนี้
คนตายอ่ะ
เข้าทางนี้นี่ เพชร เจ็ดสี โอ้อ่า เพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดสี สวยไหมสวยมากเลย แม่ <laughs> พี่ปอพูดเล่นกับพี่ปอไปโดดถึงไหมลองดูดิจับถึงไหมคะพูดจับถึงข้างบนไหมหนูลองไปโดดกับพี่ปอดิ
กระโดด เอาสีอะไร สีเขียว
ถึงไหมถึงไหม ถึงไหมดูชิชมพู่ โอ้ ไหนโดดที่อ้อโหไหนเอาใหม่ที่อ้อโหโดดใหม่ที่ <laughs> ไปกลับบ้านค่ะ ไม่มีลิฟต์แล้ว ไปขึ้นไปแล้วกลับกลับกลับ มาเร็วมา น้ำมูกไหลแล้วเนี่ย ชมพู่มาทางนี้ชมพู่ ชม
นี่ขึ้นบนมาแล้วนะขึ้นบนมาแล้วนะ
<laughs>
อันนี้ได้
ทางนี้ก็ได้ใช่ไหม อ่า
อยากไปหากูแม่อ่ะ
ซื้อซื้อ ค่ะ
อยากไปหากูแม่
เตี่ย
อยากไปหากูแม่
ค่ะก็เนี่ยไม่ใช่โกแมมเหรอ ใช่ไหม
อืมอืม
ดื้อจังอาม่ารอแย่อาม่าหิวข้าวมั้งเนี่ย
น้ำด้วย
ตรงนั้นเนี่ย อ๋อที่เราแวะตรงนั้น
ไหน
ตรงกลางๆอ่ะเตี่ย
อืมรองเท้า
ไปค่ะขึ้น
กินกันหมดทุกข้าง
ครบเลยถ้าแม่มาเนี่ย อ่าแล้วมันก็จะมาโผล่ตรงนี้ ทางนี้เตี่ยรองเท้าข้างบน
อ๋อตรงนี้ทางห้องน้ำ ไปห้องน้ำ
รองเท้าไว้ตรงนู้นหรือเปล่านะตรงนู้น
พระกรที่หนึ่งท่านก็จะถือ